ทริปนี้พ่อบอมแม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเดินป่านะคะ เป็นเส้นทางน้ำตกห้วยแก้วค่ะ จอดรถนะคะ เขาจะจอดตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นวัดนะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถข้างทาง หรือจะมาจอดข้างในก็ได้นะคะ แต่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินเข้ามาข้างในเลยนะคะ เราก็จะเดินเข้ามาอย่างนี้เลยนะคะไปะข้างทางก็จะมีร้านค้านะคะ ทุกคน หนูยิ้มหนูแย้มได้ยินเสียงน้ำตกไหม
อ่าฮะ
เมื่อก่อนนะเขาไม่ได้เก็บค่าเข้านะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ แม่ปุ๋ยมาช่วงปลายเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีเก็บค่าเข้าแล้วนะคะ นี่คืออัตราค่าเข้าค่ะ เด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะคะ เราซื้อตั๋วเรียบร้อยค่ะ นี่ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอน้ำตกแบบนี้เลย น้ำตกตรงนี้นะ เด็กๆลงเล่นน้ำได้นะคะ หรือจะเดินขึ้นไปมันก็จะมีน้ำตกแบบ เราก็จะเดินทางเลาะเลาะขึ้นไปมันก็จะเป็นน้ำตกสองข้างทางนี่เลย เราเดินไปก่อนดีกว่าเนาะไปตรงนู้นน้ำตกสูงมากค่ะ
ทางนี้หรือทางนี้
น้ำตกห้วยแก้ว อ๋อ เราเดินไปตรงนี้ก่อนป่ะ
โอเค
นี่ไง เพื่อที่เราจะไปดูน้ำตกตรงนู้นค่ะ มันคือน้ำตกห้วยแก้ว แต่ถ้าเราจะไป อีกจุดหนึ่งเราค่อยย้อนกลับมาแล้วข้ามสะพานตรงนี้นะคะ โอ้ สวยมากเลย อากาศดีมากเลยนะคะ
อยากให้โรงเรียนพามาเดินป่าแบบนี้จัง
เออมันง่ายเนาะ มันเส้นทางง่ายมากเลยนะคะ
ว้าว
ระวังลื่น โอ้โห ปีนไต่ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ หนูยิ้มหนูแย้มครั้งแรกเลยนะเนี่ย หนูยิ้มขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ ตรงนั้นน่ะ
โอเค
ค่ะ ระวังลื่นนะคะ ระวังลื่น
ว้าว
ค่อยๆเอาก้น สไลด์สไลด์ไปลื่นไหม เออลื่นอยู่นะ ค่อยๆค่ะลูกไปเลย ค่อยๆนะคะ ต้องระวังตัวด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะ จะลงไปตรงนี้ ลงไปตรงนี้ โอ้ หนูยิ้มหนูแย้มขึ้นไปสูงมากเลย แม่ปุ๋ยจะลองจะทุกคนน้ำเย็นมาก เนี่ย น้ำเย็นมาก จะลงมาแล้วเหรอ
อ่าฮะ
ค่อยๆนะ น้ำเย็นไหม
เย็นมาก
น้ำตอนนี้มันก็จะไหลตกคนก็จะมานั่งเล่นข้างล่างเต็มไปหมดเลยนะคะ น้ำเย็นไหม <laughs> เย็นมาก อากาศดีมากค่ะทุกคนดูสิ ดูต้นไม้ <laughs> เล่นน้ำแล้ว ยังไม่ทันเดินถึงครึ่งทางเลย เดี๋ยวระวังจะเปียกแล้วนะ เรากำลังจะเดินลงนะคะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้เราปีนขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย สูงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน <laughs> ขึ้นนะง่ายค่ะ ตอนลงอ่ะยาก หนูยิ้มหนูแย้มลงไปจุลุดจุลุดลงไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตรงนู้นข้ามไปอีกฝั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากันต่อนะคะ อันนี้ยังไม่ใช่เดินป่านะคะ อันนี้แค่เดินเล่นเฉยๆค่ะ
โอ้ยอยากเล่นตรงนี้อ่ะ
โอ้ตรงนี้สวยค่ะหนูแย้ม ไปดูป้ายนะคะว่าวังบัวบานอยู่ตรงไหนเนี่ยบางคนเขาก็จะมานั่งปิกนิก
อยากเล่นตรงนั้นต่อ
มาเล่นน้ำ เดินทางทางเดินศึกษาธรรมชาติ วังบัวบานผาเงิบ เราจะไปวังบัวบานกันนะคะ เป็นเส้นทางเดียวกันค่ะป่ะ
Let's go.
โอ้วันนี้พ่อบอมดูสิเขามีไม้เดินป่ามาด้วยนะคะ เนี่ย
เราไม่ต้อง
ไม้เนี่ยไปเลยค่ะ เดินช้าๆก็ได้ค่ะ เราไม่รีบอะไร หนูยิ้มหนูแย้มก็ดูสองข้างทางมันก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ต่างๆค่ะ โอ้สูงเหมือนกันนะ ไหวไหมคะ โอเค วังบัวบานขึ้นไปข้างบน มันเป็นทางอย่างเงี้ยขรุขระขรุขระอย่างนี้เลยเนาะ มันจะมีจุดชมวิวให้ ให้ชมวิวด้วยนะ เหมือนจะอยู่ตรงนู้นนะ ไปเดินขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีกค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงน้ำตก ข้างๆไหม ข้างๆเป็นน้ำตกอุ้ยสูงมากเลยทุกคน เราเอาขนมมาได้ด้วยนะคะ กินขนมไหมคะ
อ่าฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
โอ้ทุกคน
โอ้
เห็นวิวเชียงใหม่ด้วย
เห็นบ้านเราไหมอ่ะ
สวยมาก เดินต่อค่ะ เมื่อกี้เราพักดื่มน้ำ มันมีสองทางอะทางนี้กับทางโน้น ยิ้มแย้มจะไปทางไหน เราไปทางนี้นะคะ ทางซ้าย โอ้สูงอีกนะ ไปไหม
ไม่อยากไปเลย
จะกลับแล้วเหรอ หรือไปดูอีกนิดนึงก่อน
ก็อยากไปให้สุดแต่ว่ามันเหนื่อย
ไป ไปไปขึ้นเลยงั้นขึ้นเลย มาดูกัน ขึ้นไปสู่จะเจออะไร ขึ้นไปอีกเหรอ
ไม่อยากไปแล้วอ่ะ
อีกนิดนึงเนี่ย ข้างบนน่ะนะปะอีกนิดนึง
โอเค
ดูซิว่ามันจะเจออะไรคะ
อย่าลืมนะเราต้องเดินกลับไปอีกนะ
ใช่ จะไปดูอีกเหรอ
อ่าฮะ
อ่ะปะอากาศไม่ร้อนเลยนะทุกคน อากาศเย็นเลยนะโอ้ระวังนะหนูยิ้ม ตรงเนี้ย นี่ไงวังบัวบาน
มันไปทางนี้เหรอ
มีป้ายเฮ้ยเราเจอถนนด้วยนะ เนี่ยวังบัวบานถึงแล้ว ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว
เฮ้ยน้ำเย็น
ระวังค่ะ น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก มาเดินแบบเร็วๆเลย โอเค ยิ้ม
ป้า
ป้ามามา
ป้าใส่รองเท้าผ้าใบมา
อ่ะป้า
เท้าชาเลยอ่ะมันเย็นมากเลยอ่ะ
น้ำเย็นมากทุกคน เราไปเล่นข้างบนก็ได้นะคะหรือไปเดินตรงนู้น
พอพอเย็นปุ๊บแล้วมันรู้สึกอุ่นเลยอ่ะ
มานี่ก่อนจริงๆอ่ะ เราอ่ะ ขับรถมาจอดข้างบนนี้ก็ได้นะแล้วก็ลงเล่นน้ำตกเลยแต่อันนี้เราเลือกที่จะแบบว่าเดินจากข้างล่างนะคะขึ้นมาข้างบนก็สนุกดีออกกำลังกายไม่เสียแรงเลยที่เราแบบอดทนขึ้นมาใช่ไหมถ้าเราถอดใจตั้งแต่ไปเถอะไปเถอะเมื่อกี้เราจะเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เจอแน่นอน
โอ้ทรายเย็นเลยอ่ะ มาลองจับทรายดูดิมันเย็นมาก
โอ้ เย็นมากจริงๆ อุ้ยเราคิดถูกมากนะหนูแย้มคิดถูกมากหนูแย้มทำไมถึงแบบ ยืนยันที่จะมาที่จะมา
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาก่อนมาก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักนิดขออีกนิดนึงใช่ไหม
อ่า
แล้วเป็นไง เจอของเด็ดอย่างนี้เลยทุกคน
ดูสิมันมีเหมือนยิงวัง
นี่ไงหนูยิ้มที่หนูยิ้มบอกอ่ะทรายหยาบอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ค่ะเนี่ยคือทรายหยาบ
สิมันมีแบบวิงวัง
อุ้ย ตอนแรกคิดว่ามันลื่นค่ะ มันไม่ลื่นนะแต่น้ำเย็นมากตอนนี้เท้าชามากเลยอ่ะ ไหนคะ
นั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เอากางเกงมานะแล้วก็เท้าจุ่มเลยนั่งตรงที่แห้งๆ โอ้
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 เย็นสุดๆเลยอ่ะ
ตอนนี้เท้าแม่ปุ๋ยชาเลย หนูยิ้มลองเอาใบไม้สิมาดิมันสไลเดอร์กะไอแบบเร็วแน่นอน เอาใบใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะ
ป้าครับไปไหน โอ้ยหายไปไหนละ
อ้าวหายไปเลยอ่ะโอ้ มันจะเป็นแผ่นมือเลยนะ เนี่ยดูดิ มันจะเป็นแผ่นมือเลย
มาลองดูดิมันแข็งมาก มันแข็งมากเลยมาลอง
มันยังไงนะ
แบบลงไปลึกๆนะแบบจับตรงหินเลยนะ
มันมันแรงอ่ะมันหนักอ่ะ
จับตรงหินแล้วก็เอือก
โอ้โห เหมือนเรา
จับตรงหินเลยต้องลองจับไว้
กำลังผลักสิ่งของที่มันหนักๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปตามโขดหินตรงนี้นะคะลื่นไหมคะ ไม่ลื่นเลยนะทุกคน อ๋อมันจะเป็นแบบว่าทางเดินแบบเขาเรียกทางเดินเรียบน้ำตกขึ้นไปเลยอ่ะทานน้ำเลยอ่ะให้ปุ๋ยมีบวยมาด้วยนะคะทุกคนหนูแย้มเอาบวยไหมคะ
น้ำน้ำผึ้ง
บวยอร่อยไหมคะ แม่ปุ๋ยเอารสด่วนมากินด้วยนะคะแม่ปุ๋ยห่อหมูทอดข้าวเหนียวแล้วก็รสด่วนมานะคะ รสด่วนทอดค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อ่าฮะ
นั่งทานข้าวแบบนี้เลยนะคะ ข้างๆน้ำตกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแป๊บหนึ่งเราก็จะต้องเดินลงนะ <laughs> เพราะเราไม่ได้ขับรถมาจอดตรงนี้ไง เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับ เอาอะไรมากินอย่าลืมเก็บกลับไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าห้ามทิ้งขยะทุกคน <laughs> ใครมาตรงนี้แล้วมันจะต้องข้ามน้ำนะทุกคน เมื่อกี้แม่ปุ๋ยปิดเพื่อพาตัวเองข้ามไปค่ะ เอ จริงๆอ่ะ มันสามารถแบบเดินเข้าไปข้างในได้นะคะ นู่นเราจะไปถึงวัดผาลาดอะไรขึ้นข้างบนนู่นอ่ะ
อ่า เราเคยไปครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้เราจะ ใช่ค่ะ แล้วเราจะ กลับแล้ว
เราต้องรอมาแป๊บ
ไม่เดินขึ้นไปละค่ะอุ้ยทุกคนเราเจอเห็ด
นั่นด้วยใต้ใบไม้นั่น
ฮะ เนี่ยเห็ด
คือทางอีกฝั่งหนึ่งไงแต่เราขึ้นเลือกมาทางยากมัน
อ๋อ
มาทางที่ชันขึ้นขึ้นเลยแต่อันนี้มันเดินขึ้นมาซ้าย
จริงๆอ่ะเราสามารถเดินตรงทางฝั่งตรงซ้ายมือเลียบไปกับน้ำตกได้นะคะ แต่เราเลือกเดินอีกจุดหนึ่ง
ระวังนะ
ค่ะไปเลย มันเป็นดินสไลด์อ่ะตรงเนี้ย เมื่อกี้ขึ้นมาเราถอดใจแบบว่าเฮ้ย หนูยิ้มอ่ะ พอแล้วไหมพอแล้วไหมอย่างเงี้ยแต่หนูย้ำเดินมาเนี่ยทุกคนพอเดินลงมานิดนึงใจเย็น
เราถือว่าเป็นป่าไม้เยอะมากเลยนะเนี่ย
แล้วเรามายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะเราจะเดินกันต่อ ยิ้มคว้าสิลูกหนูยิ้มคว้าเอาคว้ากิ่งไม้อะค่ะลูก
โอเค
จับไว้แล้วก็หมุนโค้งอะแล้วเป็นเหมือนทาซานอะยิ้ม <laughs> ดีไหมเสียงโบดรถไฟ นี่ไง
เหมือนมากเลยอ่ะ
อีกรอบสิอีกรอบสิ
โอเค มันทำได้ไหมนะ มันมีใช้ไหมยังทำไม่เป็น
อ่ะยิ้มยิ้มลองทำไม่นะยิ้มลองลองดู
อ่า ไม่ต้องคนทำเป็นอ่ะ
นี่วังบัวบานผาเงือบที่เราขึ้นไปเมื่อกี้น้ำตกห้วยแก้วอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยที่เราจอดรถเมื่อกี้อะตอนขึ้นมาแรกๆเลยอะ ได้อยู่ค่ะตรงนี้ไม่ลื่นค่ะลูก
เย้ ไม่ลื่น
อ้าว แม่ปุ๋ยเพิ่งเหยียบตรงนี้ว่ามันไม่ลื่น
ฉันเนี่ยนะ
หนูแย้มลื่นตรงไหน
นี่
ไหนเราดูดิ
มาม่าบอกว่ามันไม่ลื่นอ่ะ
อ่ะ
ก็เห็นดำๆเอ๊ะ
อ๋อตรงนี้ลื่นอยู่ค่ะ
เกือบได้เปลี่ยนชุดแล้ว
<laughs> เนี่ยทุกคนดูสิ เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปข้างบนสุดเลยสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากกลับมาอีกไหม
นะฮะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จะไปเล่นที่วังบัวบานนั่นเหรอคะ
ใช่สนุกสุดละ
สนุกโอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาเดินป่าเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มนะ
เดี๋ยวรอบหน้าชวนเจินมาด้วย
แม่ปุ๋ยแนะนำปักหมุดอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยเชียงใหม่นะคะแล้วมันจะมีที่จอดรถแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายขึ้นมามันก็จะเจอทางเดินตรงเนี้ย เนี่ยทางเดินอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย